คุณยายก็มีหลานน้อยเหมือนกันนะคะมามามองมองกล้องกับคุณยายค่ะฉันก่อนครับบายบายโอ้เก่งมากครับเก่งมากโอ้บายบายด้วยบายบายด้วยครับบายบายโชคดีไปฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าสะพานเล็กไปไม่ล้องดาวไม่กล้าข้ามไม่ล้องดาไม่กล้าข้ามก็เลยเดินอยู่ ต้นไม้น้อยใหญ่ทางนู้นก็เขียวขจีสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆเลยค่ะอ่านก่อนครับบา,บายบายโอ้เก่งมากครับเก่งมากโอ้บายบายด้วย <laughs> บายบายด้วยครับบายบายโชคดีจะไปได้ไหมน้อตรงนี้ข้ามสะพานไปได้ไหมเนี่ยไม่ข้ามดีกว่า คุณยายก็มีหลานน้อยเหมือนกันนะคะมามามองมองกล้องกับคุณยายค่ะใช่ไนะคะบายบายค่ะบายบายหรือยังครับบาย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 ครับผมยิ้มวันะคะบายบายค่ะบายบายหรือยังครับบาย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 ครับผม ยิ <üman> ้มหวานก่อนครับบายบายโอ้เก่งมากครับเก่งมากโอ้บายบายด้วยบายบายด้วยครับบายบายโชคดีค่ะคุณยายมีกล้องด้วยคุณยายคคุุณณีกล้้องนายยยถ่ายคลิปนะคะคุณยายถ่ายคลิปนันะคะบายบายค่ะบบายบายหรือยังครับบาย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 ครับผม ิ้มว่ยแค่นี้ก่อนนะคะเจอหลานน้อยพอดีเลยบายบายจ้าชมวิวอีกแล้วชมวิวกับแม่ล้อมดาวจ้ะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆจ้า นะคะบายบายค่ะบายบายหรือ,อยังครับ bye bye. Bye bye, บาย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 คับผมยิ้มวันอยู่ฝั่งนี้เลยจ้าเพื่อนเพื่อน,นจ้าเดินอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะจ,จะไปได้ไหมเนาะตรงเนี้ยข้ามสะพานไปได้ไหมเนี่ยไม่ข้ามดีกว่า ชมวิวอีกแล้วชมวิวกับแม่ล้อมดาวจ้าครับผมมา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 มองกล้องกับคุณยายครับถักทายกล้องนะคลับถักทายนะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายออกกำลังกายกับธรรมาชาติที่สวยงามฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะครับผมมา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 มองกล้องกับคุณยายครับทักทายกล้องปะคะทักทายยคุณยายมีกล้องด้วยคุณยายคุณกล้องห่างๆอยู่เลยคุณยายถ่ายคลิปนะคะคุณยายถ่ายคลิปนะฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ชมวิวอีกแล้วชมวิวกับแม่ล้อมดาวจัดเดินไปกับแม่ล้อมดาวนี่แหละเนาะเดินเดินไปกับแม่ล้อมดาวนี่แหละเนาะเดินใช่คุณยายมีกล้องด้วยคุณยยาคุณกล้องคุนยายคุณยายถ่ายคลิปนะคะคุณยายถ่ายคลิปนะ แค่นี้ก่อนนะคะเจอหลานน้อยพอดีเลยบายบายจ้าจ้าผมมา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 มองกล้องกับคุณยายครับคุอื่นดึงอู่ไรถักทายกล้องนะคะถักทายนะคะบายบายค่ะบายบายหรือยังครับบาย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 ครับผมยิ้มบวกนะครับโชคดีนะครับผม อัานก่อนครับบายบายโอ้เก่งมากครับ okay, เก่งมาก oh, โอ้บายบายด้วยบายบายด้ว <laughs> ยครับบายบายโชคดีสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆจ้าเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงการ้องได้ยินไหมคะเพื่อนๆจ้า สวยงามมากๆใช่คุณยายมีกล้องด้วยคุณยายถ่ายคลิปนะคะคุณยายถ่ายคลิปนะคะทั่วโลกเลยนะคะคุณยายทั่วโลกเลยมากเลยสวยงามมากๆเลยจ้าเดินไปกับแม่ล้อมดาวนี่แหละเนาะ เดินทางไปฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าสะพานเล็กไปแม่ลอมดาวไม่กล้าข้ามแม่ลองดาวไม่กล้าข้าม,ม,าม,ก,าามก็เลยเดินอยู่ต้นไม้น้อยใหญ่ทางนู้นก็เขียวขจีสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆเลยค่ะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆจ้า คุณยายก็มีหลานน้อยเหมือนกันนะคะมามามองมองกล้องกับคุณยายค่ะต้นไม้น้อยใหญ่ทางนู้นก็เขียวขจีสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆเลยค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเจอหลานน้อยพอดีเลยบายยจ้า ต้นไม้น้อยใหญ่ทางนู้นก็เขียวขจีสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆเลยค่ะมากเลยสวยงามมากๆเลยจ้าอานก่อนครับบา,บายบายโอ้เก่งมากครับเก่งมากโอ้บายบายด้วย <laughs> บายบายด้วยครับบาย <laughs> บายโชคดี เสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงการ้องได้ยินไหมคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากๆเดินไปกับแม่ล้อมดาวนี่แหละเนาะเดินชมวิวอีกแล้วชมวิวกับแม่ล้อมดาวจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะแต่ว่าสะพานเล็กไปแม่ล้อมดาวไม่กล้าข้าม แม่ล้อมน้ำไม่กล้าข้ามก็เลยเดินอยู่ฮัลโหลน้องมาออกกำลกังกายนะคะน่ารักมากๆเลยข้ามไปฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าสะพานเล็กไปแม่ล้อมดาวไม่กล้าข้ามแม่ล้อมดาวไม่กล้าข้ามก็เลยเดินอยู่อยู่ฝั่งนี้เลยจ้าเพื่อนๆจ <Mitarbeiter> ้า เดินอยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะเดินไปตรงนี้แหละเพื่อนๆจะากข้ามไปฝั่งนู้นอยากสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายออกกำลังกายกับธรรมชาติที่สวยงามต้นไม้น้อยใหญ่ ตางนู้นก็เขียวขจีสวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆเลยค่ะมากเลยสวยงามมากๆเลยจ้า,าจะไปได้ไหมนอ้อตรงนี้ข้ามสะพานไปได้ไหมเนี่ยไม่ข้ามดีกว่า แค่นี้ก่อนนะคะเจอหลานน้อยพอดีเลยบายยจ้าข้ามไปฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าสะพานเล็กไปแม่ล้อมดาวไม่กล้าข้ามแม่ล้อมดาวไม่กล้าข้ามก็เลยเดิอนอยู่ฮัลโหลน้องมาออกกำลังกายนะคะ <Hello. S 1> น่ารักมากๆเลยใช่ <Hello. S 1> <Yeah. S 2> คุณยายมีกล้องด้วย <Hello. S 1> คุณยาย คุณต้องาอยเลยคุณยายถ่ายคลิปนะคะคุณยายถ่ายคลิปนะฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆก็สวยงามมากๆเลยนะคะคุณยายก็มีหลานน้อยเหมือนกันนะคะมามามองมองกล้อง